โอ้ยนี่ยังหัวจะนำเองอ่ะ ปิ้งจีน สเต็กสเต็กแซ่บๆโอ้ยน่ากิน
ย่างเนื้ อย่างเนื้อ
สีสันพี่น้อง
งัวพันธุ์
สีสันน่ากินมาก น่าอร่อย
ซอย
หอม แล้วก็นี่
ซอยเชื่อน้อยกินมันฮ้อนมันจะแซ่บ
กินหอมอันนี้
มันสุก
เตอไก่พี่น้อง
มันสุกแบบ
กินเตอไก่ เอ้าไฟไหม้ตรงนี้ ไฟไหม้ไหมพี่น้องเอ้ย นี่แล้วก็ตัวกุ้งนี่ลูก อืม lobster ว่าแม่นตัวอหย่างนี้นะ
Lobster.
ตัว lobster เดี๋ยวมามาสิเฮ็ดให้กิน นี่
เบิ่งเอาตัวใหญ่ส่ำใด
ตัวไงตัวใหญ่ส่ำแขนนี่
เอาแขนใส่เบิ่งใหญ่ส่ำแขนแท้บ่
นี่แขน
เออฮู้แล้วแต่เอาไปเทียบใส่พุ่น
แทก แทกแขน <laughs> อันใดใหญ่ก่อนกันนี่
แขนใหญ่ก่อน
ติอ้อยแม่กุ้งโอ้ยหนวดมันนี่แม่ อืม มา เฮ็ดหยังกินนี่มาสิอัน เฮ็ดหยังกินแล้วจังว่าตำหลังมา
ปิ้ง ย่าง
ปิ้งย่างย่างหรือปิ้ง
ย่างอบชีส
อบชีสบ่ มา
แห้ง
แหกแบบนี้
เอามีดห้องแหก อันนี้ ชั่ว ตัดหนีบหนีบหนีบก่อนหนีบหนีบ
แล้ว
อืม
อืมน้ำแตกซะ อืม ว้าว เอ๊ะ โน่บ่จับนะลูก
อ่า เอาตัดหนีบอีก
อืม
No, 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 no,
Ooh, yummy.
no, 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 no.
ยังมีบ่ โอ้เอานี่ได้แล้วเอา
โอเค
เอาชีสใส่ละเอาอันไม้หั่นมาเสียบนี่ให้มันตีออก
เออเอาชีสใส่ แล้วก็มีอันปิ้งชิ้นเรียบร้อย
Get cheese. Get cheese, put inside, and then after yummy, right?
เลยโอ้ อย่า
ชีสมาโหยเอามาใส่ที่เอาชีสมาโหย
ไม่ใช่ซีซีมาพี่ลูก อันนี้ก็ทิ้งจะไปปิดอ่ะ
จะมี ปิ้งอยู่ทางนี้
เออ
เอาตัวนี้เอาก่อนเนาะ
ใส่จัง เอาเอาใส่ทางข้างซะอัน
อืม เดี๋ยวตัวนี้เอาก่อน
You go and cheese inside.
อืม
ตู้เย็นน้อยหั่นล่ะลูก อืม
บ่ขึ้นเด้อลูกเด้อโอเค
ไม่มา
เบิ่งมันเนาะ มันสิปุบ นี่อันนี้อีซี่ บ่จับเพื่อน
โอ้ยสีตก โอ้ซีดบ่ล่ะ
ย่างชีส
โอ้ยยับเอากระโดดตัวหน่อยๆนี่
About in clock.
พอละ
กล้องกำลัง
ทีหลัง
ซีดแล้วแหละมันจังแซ่บ อืม ปิดไว้บัดนี้
พอละเอา อัดไว้มันปิดฝาไว้ เรียบร้อย ได้กินขึ้นมาแล้ววันนี้กินมันสิเปิดดูวันนี้ Smell good.
Hmm? I can smell it. Why does it also smell like burn?
It's not burn.
Is it just the uh, shell is burn,
No.
not the meat?
No. Yeah.
Only shell burn?
Yeah.
No, not meat.
No, meat's not burn.
Only the sh-
Cheese is go down there.
Okay, that's a lot of cheese down there.
น่ากินมากนะฮะ
ซีด ซีด
สวยมาก ว้าว สีสัน
ว้าว
บอกเลยกลมกล่อมที่สุดเลยเนี่ยฮะ
น่ากินที่สุดเลยนี่
อืม อืม
ว้าว ซีดออกกันแล้วพี่น้องเอ้ ย
Lobster and cheese
กลมกลมอ่ะ
กุ้ง Canadian lobster ย่างชีส
มา คันกุ้มกลมจะสิกินให้เบิ่งนี่ค่ะ
No.
อืม
Mm.
อืม แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดเลยอืมมีตัวน้อยกวน
มันแซ่บแซ่บ
อืม
มาเอาไปอันนี้
ชีส
เรียบร้อยมันสุกแล้ว
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บน่ากินน่ากินเอาซามมาใส่มา
เอาไปเอาชามมา
อันนั้นกินของคอย
อืม ของใส่ก็เอามาใส่ก่อน
โอ้มันมีต้มยัง
เอาใส่จับจับจังได้ละมันย้ำออกเด้อ
อ๋อนอนนอนนอน
บ่เอาอันนั่นนะ
นอนนอนนอน
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ จับอะไรหนวดเลยเอามาโอ้
อืมโอ
ฮอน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 ้ไป
ลอยฟ้า
ไปกิน
กุ้งลอยฟ้ามา กิน
กินกันท่าแกะกินท่ากินรส
มา
เอาอันนี้ เอานี่ใส่อันนี้
มาเควิน เควินมากินลูก
กินเลยจับมา ฮอนเด้
เควินว่างแล้วลูก
เป็นไง
Good.
เจ็บกุดวะ
แซ่บแซ่บได้
แซ่บหลาย
แซ่บไร
กลมกลมเอากลมกลม เอากินกันเบิ่งแม่ซีนเส้นกัน
Not hot because the fan.
บ่ได้ เอาอันนั้นมาดู
อืม
เควินโอได้มามาเนี่ยอย่างกับไปที่มี ไปเอาอันมาปีกกัน
ชีสตัวนี้มันแซ่บหลายตัวนี้
Mm-hmm. I actually like it.
Special cheese
แซ่บหลายบ่ลูก
Mm-hmm.
แซ่บหลายน่ะตบป่วนอ่ะ ตบป่วนที่สุดเลย ปิ้งซีนกันต้ม ปิ้งซีนพอ ปิ้งซีน
ย่างซีนตัวนี้
ย่างซีนน่ากินที่สุดเลยเป็นว่าล่ะ มัมมัม มัมมัมที่สุ
Strip ร้อย
ด อ่าน
คนๆไหม คนๆมันมีน้ำใช่ไหม
อืม แซ่บๆกินทุกอย่าง
One question, how do you open this? Uh, this part?
สีสันน่ากินมาก
ติดตามตอนต่อไปเนาะถ้าเบิ่ง
ย้ำออกจากเดียวกบไว้ก่อน กินเลือตะกาไปกันมา โอ้ยตกลุกตกตกตก มานั่งนะมามีมาโอ้ยไปเอาอันนั้นมาให้แม่เสร็จเหมือนไป
หนีบมือลูกเด้อ
มา กินกัน กินลำบากเว้ย มีตัวน้อยมาป่วน
พอละพอละกินตัวไม่
But there's still some.
อืมอันนั้นไว้ให้แม่กิน อืม
เอาซีมมึง อืมทำยังไงซีมก่อนจุเจียว
โอ้โห
เจียวบีเจียวดีขมขม
เจ้า บีบะ
อืม กินดูมันสิดีซ้ำเลย
อันนี้เอากันเลย
เจียวดีขมขม
เจ้าบีเจ้าดีหรือเจ้าบีภาษาลาวเป็นห้องบี
ภาษาลาวบี
ภาษาไทยห้องดีบะ เจ้าดีแซ่บๆเยอะๆอืม
เจียวดีขมขม ย่างเนื้อ
ขมอำลำ
มันแซ่บ
อืม แซ่บครับ
ย่างเนื้อ half cook
Okay. I'm gonna take this one.
Half cook medium medium
อีกคำนึงพี่น้อง อืม อืม เต็มคำ
ตั้งไฟชุ่มชุ่มชุ่ม
ครับ
เตาย่างกับเตาน้อยพกพาได้ไปได้ทุกที่
อืม
ไปปิกนิกก็ได้
แซ่บหลายพี่น้องจนปากบ่ออก
อัดไว้